สวัสดีครับวันนี้มาดูประวัติการชูนิ้วกลางนะครับ ผู้ชายทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ว่าชูนิ้วกลางเนี่ยในยุคปัจจุบันหมายความว่าอะไรนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าการชูนิ้วกลางใส่คนอื่นเนี่ยมีมานานมากๆแล้วนะครับ นานกว่ายุคโรมันอีกนะครับ ก็คือย้อนกลับไปหลายพันปีเลยนะครับ ในสมัยกรีกโบราณนะครับ โดยข้อมูลเนี่ยค่อนข้างมีหลากหลายด้วยกันนะครับ บ้างก็บอกว่าการชูนิ้วกลางเนี่ยมีมาตั้งแต่การแสดงละครเวทีในยุคกรีกนะครับ ซึ่งชูนิ้วกลางในยุคนั้นหมายความว่าเอามาเป็นการเลียนแบบนะครับ การแกว่งของอวัยวะเพศชายนะครับ แถมหลังจากนั้นนะครับ หลังจากยุคกรีกนะครับ ก็ละครตลกขบขันเรื่อง The Clown นะครับของอริสโตฟาเนสนะครับ นักเขียนบทละครสมัยกรีกนะครับ เขียนเมื่อประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ปีก่อนคศมีการชูนิ้วกลางนะครับ เป็นตัวแทนของอวัยวะเพศชายที่กำลังแข็งตัวนะครับ โดยชูให้กับตัวโซเครติสนะครับ ที่เป็นนักปรัชญานะครับชาวกรีก หลังจากชาวกรีกนะครับชูนิ้วกลางกันไปแล้วนะครับ การชูนิ้วกลางก็ถูกสืบทอดมาในยุคโรมัน โดยในสมัยโรมันเนี่ยบอกไว้ว่านิ้วกลางนี่มีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะว่าเป็นนิ้วแห่งความหยาบคายความไร้ยางอาย ซึ่งนักประพันธ์ในศตวรรษที่หนึ่งนะครับก็เคยเขียนให้ตัวละครนะครับในบทประพันธ์ของเขาเนี่ยชูนิ้วกลางใส่หมอนะครับ แล้วนักประวัติศาสตร์ก็มีบันทึกไว้เหมือนกันนะครับว่าชนเผ่าเยอรมันเนี่ยนะครับที่ตอนนั้นเป็นคนเถื่อนนะครับได้ชูนิ้วกลางให้กับทหารโรมันที่กำลังเคลื่อนทัพด้วย นอกจากนี้ยังไม่จบนะครับในจักรวรรดิโรมันนะครับจักรพรรดิโรมันนะครับจักรพรรดิคาลิกูล่านะครับแทนที่จะให้ประชาชนจูบมือนะครับแต่ว่าจักรพรรดิพระองค์นี้นะครับให้ประชาชนจูบที่นิ้วกลางของตัวเองนะครับแล้วก็จะแกว่งนิ้วกลางอย่างมีนัยยะด้วยนะครับตีความเอาเองนะครับว่าหมายความว่ายังไง แล้วก็การชูนิ้วกลางนะครับก็มาเงียบๆไปในยุคกลางเนาะเพราะว่ายุคกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะคนเคร่งศาสนาเยอะนะครับคนหันเข้าหาศาสนาเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับยุคกลางนะถ้าใครไปอ่านประวัติศาสตร์นะครับก็มีขุนนางนะครับรบทัพจับศึกแย่งชิงดินแดนกันนะครับวุ่นวายมากนะครับยุคกลางเพราะว่าตอนนั้นอาณาจักรโรมันล่มสลายเนาะแล้วก็ถัดมาในยุคใหม่ของเรานะครับก็เชื่อว่าการชูนิ้วกลางเนี่ยเข้าไปในสหรัฐอเมริกานะครับพร้อมกับผู้อพยพชาวอิตาลีนะครับโดยบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดนะครับก็ย้อนไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เมื่อคนขว้างเบสบอลนะครับหรือว่าที่เขาเรียกว่าเป็น pitcher นะครับของบอสตันบีนิเตอร์นะครับชูนิ้วกลางขึ้นมาระหว่างถ่ายรูปหมู่ร่วมกับทีมนิวยอร์กไจแอนท์นะครับอันนั้นก็จะเป็นบันทึกที่เจอที่เก่าที่สุดนะครับแต่คิดว่าจริงๆน่าจะเก่ากว่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มาคร่าวๆนะครับของประวัติการชูนิ้วกลางนะครับว่าเริ่มชูนิ้วกลางกันมาตั้งแต่สมัยไหนนะครับวันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ